ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ดำเนินการเปิดฉากทาบทามอิวาน โทนี่กองหน้าตัวเก่งเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมแต่อย่างใด โรมาโน่กล่าวว่า อิวาน โทนี่ยังคงเป็นหัวข้อข่าวต่อไปบางทีอาจจะยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ หลังจากที่อาร์เซนอลพยายามดิ้นรนอย่างหนักในการทำประตูในเกมที่พ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ด ผมเข้าใจที่แฟนๆเรียกร้องให้สโมสรซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามา แต่ผมยังไม่มีการอัปเดตอะไรมากมายให้กับพวกคุณในตอนนี้ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าอาร์เซนอลชอบโทนี่มากๆ แต่อย่างที่ผมบอกอยู่เสมอว่าเบรนท์ฟอร์ดต้องการเงินเป็นจำนวนมาก ไม่อย่างนั้นจะไม่มีโอกาสให้เขาย้ายออกในเดือนมกราคมนี้ ดังนั้นมันจะเป็นข้อตกลงที่ยากลำบากสำหรับอาร์เซนอลหรือสโมสรอื่นๆก็ตามที่สนใจเขา นักข่าวเลือดมักกะโรนีกล่าว สำหรับโทนี่ซึ่งเหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงปี 2025 นั้นจะพ้นโทษแบนจากคดีการพนันกลับมาลงสนามได้ในเดือนมกราคมนี้ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ